อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว สายที่ชาร์จนะครับ แบตมีไฟกระพริบ อันนี้สั่งจาก Shopee นะครับ สั่งมาในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ
Oh no!
ว่าใช้งานได้ดีนะครับ มีแม่เหล็กด้วยนะครับ สายชาร์จ มีแม่เหล็กดุกด้วยนะครับ
Okay.
มันจะเป็น ยู เอส บี หัว ยู เอส บี นะครับ
Okay.
นี่เราก็มาเสียบดูว่าเป็นยังไง
Okay.
นี่ก็เป็นหัวหัวที่ชาร์จมันนะครับ
Okay.
สวยงามมากนะครับ ไฟอยู่ที่ห้า ห้าจุดหนึ่งวัตต์นะครับ ยังไม่ได้ชาร์จ ลองชาร์จดู ขึ้นแล้ว ห้าจุดสี่ วัตต์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นสาย สาย ยู เอส บี ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ คุ้มในราคา นี่เราก็จะมาถอดลองถอดดูนะครับ อ่า มันก็ขึ้น ห้าจุดสอง ลองเสียบดู ขึ้นแล้ว ห้าจุดห้า นะครับ โอเค ก็ใช้ได้อยู่ แรงอยู่นะครับ ห้าจุดสี่ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ